เย้เย้ กลับมาอยู่กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับคู่แมนแฮนด์แซบของเรานะครับแน่นอนครับเมื่อช่วงที่ผ่านมาเราได้พูดคุยนะครับกับพี่ปาย
ครับผม
กุสุมา มณีกาญจน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงช่วงนี้ครับแน่นอนครับมาเยือนรายการของเรานะครับจะไม่ให้โชว์ก็กระไรอยู่นะครับและตอนนี้ครับพี่ปายพร้อมกันอยู่แล้วนะครับกับช่วงนี้เลยครับโชว์แซบแซบครับ
โชว์แซ่บๆช่วงนี้ครับพร้อมอยู่แล้วสาวสวยสุดเซ็กซี่มากความสามารถ ไปพบกับเธอเลยครับพี่ปาย กุสุมา มณีกาญจน์
มณีกาญ
เรนูนครที่นี้ช่างมีมนต์คลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหมไว้ผมมวยสวยเพลิดเพลินพี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์พรอดรักเมื่อคราหน้าหนาว คืนฟ้า สกาวเหน็บหนาวน้ำค้างเหลือนั้น เพราะได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น รุ่งสางต้องร้างไกลกันสุดหวั่นไหว ก็ลา ผ้าพวยร้อยปืนไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดุดบุร้อยหาย ไม่คลายหนาวได้หรอกนะ ห่างน้องพี่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลา จะกลับมาอบอายรักเก่า เย็นลมเหมัน ผ่านพันยิ่งพาสะท้อน โอ้น้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยคลอเคียงไกล รันเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่เล่นนงยาวโอ้แม่สาว เรนู เย็นลมเห มันผ่านพันยิ่งพาสะท้อน โอ้น้องบางอ่อน ก่อนนั้นเคยคลอเคียง รันเที่ยวชมงาน พระธาตุพนมยามหน้า หนาว พี่ยังไม่ลืมน้องเยาว์โอ้แม่สาว เรนู ถ้าผู้น้อยผิดไปแล้วจะไม่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ทราบกันดีอยู่แล้วว่า อายุเนี่ยคืบคลานเข้าไป คืบคลานเข้าไปความจำก็เลยลดน้อยลงน้อยลงคงไม่ว่ากันเลยค่ะเป็นประจำของกุสุมาอยู่แล้วแหละลืมเนื้อนิดลืมเนื้อหน่อยเมื่อกี้ได้เห็นปากพิธีกรหนุ่มของเราพะงับพะงับเอ๊ะเนื้อเพลงเราหายไปไหน ที่แท้น้องเขาขโมยไปนี่เอง <laughs> แหมจริงๆเลยเราจะร้องอีกเพลงหนึ่งรับรองเพลงนี้น้องเขาขโมยไม่ได้แน่ อ่ะโยกโยกโยก เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้าท้องพื้นเก่าเพรียวเบาบนเสาไผ่เด็กน้อยน้อยยืนตรงหน้าธงชัยพลิ้วสวัยเป็นสง่าป่ากันดารครูลำดวนใจดีเกรด42นำเด็กร้องเพลงชาติอย่างฉะฉานเป็นแสงเทียนส่องป่ามาช้านานอุดมการณ์ของครูผู้ อารี เป็นครูใหญ่ครูน้อยพันร้องเสร็จสอนเสด็จจากปฐมถึงป.4 เงินเดือนพ่อยาไส้ได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเพ็ญเพนเดือนเก้าเราวันพุธครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยน้อยคอยครูผู้เมตตาจนปีกว่าไม่เห็นหน้าครูลำดวน โยกโยกโยก เป็นครูใหญ่ครูน้อยพันร้องเสร็จสอนเสด็จจากปฐมถึงป.4 เงินเดือนพ่อยาไส้ ได้ชนปีแต่บางทีต้องขอข้าวหลวงตาตอนเพ็ญเพนเดือนเก้าเราวันพุธครูโดนฉุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยน้อยคอยครูผู้เมตตา นิจาครูโดนฆ่า ในป่าดง โอ้โหน่าจะมาเมื่อกี้นี่นะ
นี่
<laughs> เนี่ย
ถ้าได้ฟังมาก่อนบอกเลยว่า
บอกเลยว่า
เราจะเตรียมเล่าข่าวมันไว้อะ
ใช่แล้วอ่ะโอ้โห
ให้เราเหงา
เพลงสุดท้ายได้เลย
แล้วก็จะ
ให้เราเต้นเหงา
ไม่ได้ตอนนี้พระราชบัญญัติได้ออกมาแล้วนะ
โอ้ห้ามแล้วใช่ไหม
ห้ามแล้วนะ
ห้ามฟังเพลงดื่มเหล้าเหรอ
อ๋อดื่มได้แต่ห้ามโพส
นะครับเพราะมากทั้งสองเพลงที่จบไปเพลงแรกคือ
หนาวลมที่เรน
ที่เรนู
หูนาวลมที่เรนู
เมื่อกี้พี่ปายบอกว่าพี่ปายนิดหนึ่งใช่ไหม
เรนู ฮะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เชื่อไหมครับ
มันหนาวไง
ถ้าพี่ปาย
แต่เราไม่บอกใครนะ
ไม่บอกครับ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เลยนะครับจริงๆ
ไม่รู้จริงป่ะ
จริงๆไม่รู้เพราะเราก็จะไม่บอกใครเหมือนกัน
แต่พี่ว่า
ถูกต้อง
รุ่นของพี่นี่น่าจะรู้นะ
<laughs> แล้วเพลงที่สองที่จบไปครับโอ้โหจังหวะสนุกสนานมากนั่นคือเพลง
ชื่อเพลงว่า
ครูรำดวนผมบอกให้
ครูลำดวน
เผื่อพี่ลืมอีกไง
ไม่
เผื่อพี่ลืมเหมือนลมหนาวที่เรนูไง
กลัวพี่ปายลืม
ผมบอกให้
นี่ความจำสั้น
แต่รักฉันยาว
โอ้แน่นอน
แน่นอน
นะ
ให้มันได้อย่างนี้อ่ะพี่ปายครับสุดท้ายแล้วพี่ปายฝากผลงานหน่อยสำหรับอัลบั้มทั้งสองชุด
ครับผม
สุดท้ายแล้วเหรอไม่อยากไปเลย
นี้เลย ใช่
ทำไมพี่
อะไรยังไม่อยากไปเลยเหรอครับ
น้องๆน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
ก็ฝากอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดกันละกันนะคะมันเป็นเพลงเก่า ต้องขอบพระคุณสำหรับทาง
ไทยแซ่บ
ไทยแซ่บ
นี่ช่องไทยแซ่บ
ช่องไทยแซ่บนะครับ
ติดอ่างช่องไทยแซ่บ นะคะขอบพระคุณมากๆเลยทีมงานน้องๆน่ารักหมดทุกคนเลย
ครับผม
พิธีกรก็แซ่บครับ
พิธีกรก็แซ่บแซ่บ
แซ่บมากครับ
ขอบคุณมากๆฝากอัลบั้มชุดล่าสุดนะคะหอมแผ่นดินมรดกลูกทุ่งชุดที่1และ2นะคะไปฟังใน
ครับ
YouTube ก็ได้นะ
มีแล้วใช่ไหม
ครับ
Facebook ก็คุยกันได้นะคะ
ครับ นะครับ
ไปแซ่บกันได้นะ
นี่เลยครับ Facebook ของพี่ปายนะครับก็พิมพ์คำว่า
ขึ้นทางหน้าจอแล้วนะ
กุสุมามณีการปายนะครับก็ขึ้นเลยไปเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะครับ
ครับผม
คลิกนิดเดียวคลิกนิดเดียวโผล่เลย
โผล่เลยนะครับ
โอ้โหพูดเหมือนไม่น่าเลยอ่ะพูดเหมือนไม่โซเชียลเลยโผล่เลยเหมือนเป็นอย่างอื่น
โผล่เลย
แล้วจะติดต่องานได้ที่ไหนครับพี่ปาย
ครับ
นั่นน่ะติดต่อได้เลย
นี่เลย ถูกต้องแล้วนะครับ
0818755945 555 5945
0818755945
แน่นอน
จ้ะ
นะครับ
เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบบทเพลงของพี่ปายตอนนี้มี MV หรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วนะครับ
มิวสิกเสร็จแล้ว
มีแล้วสั่งซื้อได้นะ
ครับ
ส่งไปทางไปรษณีย์ได้
โอ้ยสั่งซื้อได้ด้วย
เบอร์
ใช
นี่เบอร์เดียว่กันเลยนะครับ
เดียวกัน ครับ
แน่นอนเลยครับ
มันยังไม่ได้โหลดยังไม่ได้โหลดเลยยังไม่ได้มีอะไรเขาเรียกเสียงรอสายอะไร
เสียงเรามีไหม
เอาริงโทน
ยังไม่ได้ลงที่ไหนเลย
อ๋อยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้ลงใหม่แบบแกะกล่องเลย
อ๋อ
ต้องรอ
ต้อง รอนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมี
สำหรับใครอยากได้เป็นเสียงรอสาย
เสียงรอสายกันก็
จ้ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาบอกมากล่าวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณครับสำหรับพี่ปาย กุสุมา มณีกาญจน์ด้วยขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ั
ับ
บขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
แต่พี่ปายอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับพี่ปายครับเราจะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่ปายนะครับไปดูคลิปนะครับเหมือนเดิม
ครับ
ฮะ
เลยนะครับไปดูคลิปใช่ครับ
ดูคลิปอะไรคะ
พี่ครับไม่ใช่คลิปไม่ใช่คลิปอย่างนั้นครับผม ถึงคลิปสนุกๆที่เราจะมา battle กัน
แหม ตกใจ
ถูกต้องแล้ว
ครับผม
คลิปแรกเป็นคลิปของเบียร์นะครับผมไปชมครับ
โอ้งั้นนะพี่ปาย
นี่แม่ผมเองแม่ผมเองพี่ปายครับเป็นไงล่ะครับ
จริงป่ะ
งั้นครับผม
ดูลีลาดูลีลาแม่ผมครับพี่ปาย้
โอ
โอ้
โหนี่ตาไม่ลายนะเนี่ย
แม่จ้า
ครับ
แม่จ้าแม่
งั้นน่ะดูดิพี่ปาย
สุดยอดเลย
ไปดูคลิปนี้ดีกว่า
เออ
คลิปภรรยาผมดีกว่า
ฮะ
นี่ภรรยาผมครับผมปล่อยนอกบ้านไม่ได้ครับพี่ปาย
ปล่อยนอกบ้านแล้วเป็นอย่างนี้เลย
ออกแนวนี้ตลอด
น่าจะเก็บไว้ในกรงนะ
เคี้ยวหมากผิดข้างพี่
น่าจะเก็บไว้ในกรงด้วย
เคี้ยวหมากผิดข้างจะแสดงอาการอย่างนี้ตลอด พิมพ์ K2 นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้
นะครับ K1 เบียร์คิมหันนะครับ K2
ครับผม
พี่มิกกี้นั่นเองนะครับแล้วก็ส่งกันได้เลยนะครับมาทาง 464 2242 นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เราขอดูคะแนนโหวตกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าคลิปไหนโดนอกโดนใจแล้วก็นำกันอยู่ครับ
ครับผม จัดมา พี่จ้าพี่จ้าพี่
พี่จ้าพี่
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้มิกกี้ในวันนี้
นี่
นะครับ
ยังมีช่วงหน้าอีกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณมิกกี้ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องอาร์มด้วยส่งมาอีกนะจ๊ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งผลงานเพลงตอนนี้กระแสดีมากๆเลยสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับผมหนึ่งผลงานเพลงจากพันจักรพันธ์ครับสถานีความระกำเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเปิดสายสดเลยขอบคุณพี่ปา
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ